การดำเนินงานกลุ่มองค์กรเกษตรกร อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านคูเมือง อ่อนอนุเคราะห์ หมู่ที่ 4 ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2562 ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรทั้งสิ้น 30 คน โดยการดำเนินการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านคูเมืองมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพการเกษตรตลอดจนการฝึกทักษะการเรียนรู้การประกอบอาชีพการดำเนินชีวิต โดยสำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบร่วมกับโรงเรียนบ้านคูเมืองจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนตามกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกรและอบรมปรับแนวคิดสร้างการรับรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรนาแปลงใหญ่หมู่ 3 ตำบลสะสมิง มีที่ทำการกลุ่มอยู่หมู่ 3 ตำบลสะสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยกิจกรรมของกลุ่ม มีการผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดอกมะลิ 105 และการบริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรเช่นรถไถและรถเกี่ยวข้าว นอกจากนี้กลุ่มยังมีฐานการเรียนรู้ ในเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีรวมทั้งการผลิตปุ๋ยและปัจจัยการผลิตอีกด้วย กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเกษตรพัฒนาเหนือ ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเกษตรพัฒนาเหนือ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2541 โดยมีสมาชิกแรกเริ่ม 12 คน และในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวนรวม 30 คน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเกษตรพัฒนาเหนือ มีกิจกรรมการผลิตและการใช้สารชีวพันธุ์ลดการใช้สารเคมีและปลูกผักปลอดภัยโดยได้รับการรับรองแหล่งผลิตพืช GAP จากกรมวิชาการเกษตร นอกจากนี้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเกษตรพัฒนาเหนือยังได้ทำ MOU กับโรงพยาบาลวารินชำราบในการส่งอาหารสดให้โรงครัวสำหรับทำอาหารให้ผู้ป่วย รวมทั้งได้ทำ MOU กับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและบริษัทสยามแมคโครสาขาวารินชำราบในการส่งผักอีกด้วย